โวคาโน่ทรงใบป้อมจะเป็นอย่างนี้คือทรงใบสวยนะคะ เหมือนรูปหัวใจเลยเนาะแล้วก็ อันนี้จะเป็นแบบใบยาวที่เหมือนแม่เขาเลยนะคะ หน้าตรงปกมากแล้วความด่างเป็นแบบนี้ เขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ จะต่างกันอย่างนี้นะคะ จะให้ดูชัดๆยังไงดีเอ่ยชัดไหม นี่ นี่คือความเป็น ใบป้อมของเขา สวยมากเลยนะทุกคน คือแบบสะโพกกลมๆนะคะ แล้วก็วางหูฉีกลงไปถึงสะดือเลย แล้วก็หูสองข้างเท่ากันนะคะ สวยงามนะ เป็นแบบนี้ทุกใบเลยนะ นี่ นี่ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ทุกใบเลยนะคะ อันนี้คือหน้าน้องสวยไม่ต้องพึ่งหมอเกาหลีเลยนะคะ นี่ สวยเป๊ะปัง ปัวปังปุริเย่มากนะคะ ดู ทรงใบยาวก็ไม่ได้แพ้กันนะคะ ทุกคน ทรงใบยาวก็ไม่ได้แพ้กันเลยนะคะ เรื่องความสวยเนี่ยบอกเลยนะคะ นี่ สวยแบบไม่ต้องพึ่งหมอเกาหลีเลย แล้วดูใบใหม่ทุกคน ดูใบใหม่นะคะ นี่จะเปิดให้ดู นี่คือใบใหม่นะคะกำลังจะกาง คือสวยมาก ลักษณะเขาด่างแบบ เหมือนแบบ ยังไงล่ะ มีความแผงๆไหม อ่า ป้ายเขียวมาแบบนี้อ่ะ ทุกคนสวยนะ สวยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับบาวนะคะ ช่องฮักแฮงสไตล์เนาะ วันนี้ก็มาเปิดตู้ปลาหลังบ้านนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ฟ้า แดดร่มลมตกวันนี้ เดี๋ยวบาวจะมาทำการแบ่งปันบอนสีกันนะคะ พี่ๆท่านไหนที่รอโวคาโนชุดนี้หรือว่ายังไม่มีนะคะ ยังยังไม่มีโวคาโนเก็บไว้เลี้ยงก็เดี๋ยววันนี้บาวมีมาแบ่งปันกันนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีไก่สยามด้วยนะคะ ทุกคนนี่น้องเริ่มโตแล้วนะ ไก่สยามมีไม่กี่ต้นนะคะ คือหน้าสวยมาก หน้าสวยเทพมากบอกเลยนะคะ ชุดนี้ถ้าใครพลาดนี้บอกเลยว่าอด <laughs> มีเหลือไม่กี่ต้นแล้วนะคะ ทุกคนไก่สยามหน้าสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดู โวคาโน่กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนโวคาโน่เดี๋ยวบาวขอแจ้งนิดนึงนะคะ มันก็จะมีอ่าของบาวมีอยู่สองหน้านะคะ ก็คือจะเป็นทรงใบแบบป้อมๆอย่างนี้นะคะ ทรงใบป้อมก็คือทรงใบเขาจะเป็น อ่าใบยาว แต่ว่าใบเขาจะป้อมๆแบบนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆรูปหัวใจนะโวคาโน่นะคะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะคะ อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นแบบทรงใบยาวๆแบบนี้เลย อันนี้คือหน้าเขาจะเหมือนแม่นะ ถ้าทรงใบยาวแบบนี้คือหน้าเหมือนแม่ตรงปกเลยนะคะ ทุกคนนี่ ยาวๆ เดี๋ยวจะให้ดูเทียบกันชัดๆนะคะว่าเออต่างกันยังไงนี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คืออันนี้ก็จะสวยนะคะ สวยไปอีกแบบคือด่างแบบนี้เลยนะคะ ทรงใบเขาจะเป็นทรงใบยาว ตามแบบฉบับของโวคาโน่เลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ใบเขาก็จะป้อมๆนะคะ ทุกคนนี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยววันนี้บามีมาแบ่งนะคะ แบบใบป้อมมีมาแบ่งอยู่ เอ่อ สามต้น สามต้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นแบบใบยาวๆ นะคะสำหรับโวคาโน่เนาะ มาถ่ายกันตอนมืดๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูโวคาโน่ต้นที่หนึ่งกันก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ต้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นโวคาโน่ที่เป็นทรงใบป้อมๆนะคะ ทุกคน อันนี้เบาขอราคาที่ สามร้อยบาทนะคะสำหรับโวคาโน่ใบใบป้อมต้นนี้นะคะ มีมีแบ่งแค่ไม่กี่ต้นนะคะ มีแค่สามต้นเนาะ อันนี้มีน้อยนะคะ ทุกคน ทรงนี้ทรงใบสวยมากนะคะ วันนี้บอกเลยว่าจะจัดโปรนะคะ แบบพิเศษ ค่าส่งสิบบาทนะคะ ค่าส่งสิบบาทตลอดการเดินทางเลยนะคะ มา ต้นที่หนึ่งนะคะสำหรับโวคาโน่ต้นนี้ทุกคนให้ดูนะคะ detail เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นทรงใบป้อมๆ คือทรงใบสวยมากนะคะ อันนี้เบาก็อยากจะเก็บไว้สักต้นหนึ่งนะ อันนี้เอาหัวพอตมาแบ่งทุกคนเลยนะ ถ้าใครไม่เอาเดี๋ยวเบาเก็บต้นนี้เป็นตั้งแม่ไว้แล้วกันนะ ต้นนี้นะคะแบ่งที่สามร้อยนะคะสามร้อยบาทนะคะ อันนี้คือใบป้อมนะคะ ใบป้อมต้นที่สองนะคะสามร้อยบาทนะคะ อันนี้คือสวยมากด่างเทพหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคน ต้นที่สองนะคะ มาดูทรงใบป้อมต้นที่สามนี่หลอดใหม่มาแล้วเหมือนกันนะคะ ทรงใบเขาจะเป็นป้อมๆแบบนี้นะคะ ทุกคนคือทรงใบสวยนะคะ อันนี้ก็สามร้อยนะคะสำหรับทรงใบป้อมจะมีอยู่สามต้นนะคะ นี่คือต้นที่สาม นี่นะคะ ไปดูต่อนะคะ ต้นที่สี่นะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีโวคาโน่อันนี้คือฉ่ำมาก ฉ่ำมากแล้วมีสี่ใบแล้วนะคะ ดูหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ จึ้งมากเลย อันนี้เขาจะเป็นโวคาโน่ที่ ให้ความ ตรงปกมากนะคะนี่คือทรงใบไม่แผลงนะคะ ทรงใบยังเป็นทรงใบยาว แล้วก็ปลายใบยาวๆแบบนี้นะคะ เหมือนแม่เป๊ะนะคะ อันนี้คือหน้าแบบตรงปกของโวคาโน่เลยนะคะ นี่ สำหรับต้นที่สี่จะเป็นแบบทรงใบยาว ใบยาวๆนิดนึงนะคะ นี่ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ทุกคนสามร้อยบาทนะคะ สำหรับค่าส่งสิบบาทนะคะสิบบาทตลอดการเดินทางเลยพี่ๆจะรับกี่ต้นก็สิบบาทนะคะ นี่ต้นที่สี่มาดูต้นที่ห้านะคะ ต้นที่ห้านี่ให้ดู detail สักก่อน อันนี้คือใบแรกเขานะ คือด่างอย่างเทพนะคะ เปิดใบที่สองมา แบบนี้นะคะ เห็นความด่างไหมเอ่ย มันจะเงาเงาไฟหน่อยนะ นี่ ใบที่สองจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หลอดใหม่มา เห็นความด่างหรือยังคะ นี่ความด่างเป็นแบบนี้นะคะสำหรับต้นที่ห้านะคะ ต้นที่ห้าเผื่อท่านไหนอยากจะ แคปหน้าจอเนาะ โอ้โห ใบมันวับเลยนะ วิบวับวิบวับมากเลยนะคะ ต้นที่ห้า นะคะ โอเค ไปดูนะคะ ต้นที่หกนะคะ ทุกคน ต้นที่หกนี่ ต้นนี้บอกเลย อันนี้คือใบแรกเขานะ คือใบแรกนี่คือแบบ ด่าง แล้วมีมิ้นเข้ามาตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ แล้วก็ อันไหนคือใบใหม่เอ่ย อันนี้คือใบหลอดใหม่ล่าสุดนะคะกำลังจะขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงใบยาวนะคะ ทรงใบยาวสวยงามด่างดีมาก สำหรับต้นที่หกนะคะนี่เผื่อท่านไหนอยากจะแคปหน้าจอไว้เนาะ นี่นะคะต้นที่หกโอ้โหวาวับเลยนะคะต้นนี้สวยมาก โอเค คือใบใหม่มาแบบด่างฮาร์ปแบบนี้เลยนะ ต้นที่เจ็ด เผื่ออยากจะแคปหน้าจอนะคะต้นที่เจ็ดนี่ โอ้วันนี้มืดมากนะคะทุกคนกว่าจะเสร็จนะ มาดูต้นที่แปดกันนะคะต้นที่แปดสำหรับโวคาโน่นะคะต้นด่างเทพต้นสุดท้ายนี่ ใบใหม่ล่าสุดเปิดด่างมาแบบนี้นะคะนี่เขาด่างมาทุกใบนะด่างมาทุกใบเลยนะคะด่างมาทุกใบอันนี้คือใบใหม่ล่าสุดจึ้งๆมาอย่างนี้เลย สำหรับต้นที่แปดโวคาโน่นะคะ สวยงามมากสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทค่าส่งสิบบาทตลอดการเดินทางเลยเนาะ แล้วก็ไปดูต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปด้านใน ก็จะมีไก่สยามทั้งหมดสี่ต้นนะคะเรามาดูไก่สยามต้นแรกเลยนะคะทุกคนนี่ ต้นแรกจะให้ความด่างมาแบบนี้นะคะ อุ้ยมองเห็นกันหรือเปล่าเอ่ย คือจะเห็นว่ามีแบบ ความมิ้นท์เข้ามานะทุกคนสีฟ้าๆนี่คือมิ้นท์นะ นี่คือสีมิ้นท์จะทำไงให้เห็นนี่นะคะ ต้นนี้สำหรับไก่สยามต้นที่หนึ่ง ต้นนี้ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนอยากจะแคปหน้าจอไว้อ่ะบาวให้ดูชัดๆนะคะ นี่ดีเทลเขาเป็นแบบนี้นะคะ ไก่สยาม ต้นที่หนึ่ง ห้าร้อยเก้าสิบนะคะโอเคผ่านไป ไปดูต้นที่สองนะคะต้นที่สอง ต้นที่สองนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะสวยมากต้นที่สองนะคะดู หลอดใหม่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือใบใหม่ล่าสุดเขานี่นะใบนี้นะคะจะมีความเป็นมิ้นท์เข้าทุกใบเลยนะทุกคนโอ้โหจะทำยังไงให้ดูเห็นแบบ ชัดๆอ่ะคือคือมันแสงมันสะท้อนอ่ะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ ต้นนี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบนะคะห้าร้อยเก้าสิบสำหรับไก่สยามนะคะสวยงาม ต้นที่สองนะคะนี่ เผื่อท่านไหนอยากจะแคปหน้าจอไว้นะคะทันไหมเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค ไปดูไก่สยามต้นที่สามนะคะต้นที่สามนี่บอกเลยว่า ด่างสวยมาตั้งแต่ใบแรกเลยนี่นะคะสองใบใหม่ขึ้นมานะคะ จึ้งมาก จึ้งมากนะคะสำหรับไก่สยาม นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะต้นที่สาม ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ดูดีเทลกันชัดๆนะคะพิจารณากันดูดีๆก่อนเนาะนี่ ใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนใบใหม่ขึ้นมาแล้วไม่เผือกแน่นอนนะคะไม่เผือกแน่นอน ห้าร้อยเก้าสิบนะคะต้นที่สามสำหรับไก่สยามไปดูต้นสุดท้ายนะคะ ต้นสุดท้ายต้นที่สี่ต้นนี้ต้นใหญ่ๆนะคะต้นใหญ่ๆต้นนี้นะคะคือ เขาจะด่างสลับใบอ่ะทุกคนแต่ใบใหม่ขึ้นมาเขามาแบบนี้นะคะ ต้นนี้เอ่อ สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะได้นะบาวแบ่งที่สามร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะต้นนี้ เนาะแต่เขาไม่เขาไม่เผือกนะ ไม่เผือกนะคะนี่ใบใหม่มาแล้วนะคะแล้วก็สองใบแรกนะคะด่างสวยมากนะคะนี่ เอาไปไล่ฟอร์มเอานะคะสำหรับต้นนี้สามร้อยห้าสิบไก่สยามต้นที่สี่นะคะ ต้นที่สี่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างตรงนี้นะคะอันนี้เบาก็จะมีนี่นะคะ อ่า ทศกัณฐ์หน้าทองนะคะสำหรับต้นนี้สามร้อยบาทนะคะทุกคน ทศกัณฐ์หน้าทองนะคือสวยมาก นี่นะคะ ใครยังไม่มีนะคะต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะหลอดใหม่ขึ้นมาแล้ว เหลืองอ่อยๆออกมาแล้วนะคะทศกัณฐ์หน้าทองต้นนี้สามร้อยบาทนะคะมีอยู่ต้นเดียวนะคะทุกคนมีต้นเดียวนะคะ มาดูตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีทองประกายแสดสองต้นนะคะทุกคนนี่ ทองประกายแสด สองต้นนะคะ อันนี้ก็ ป้ายสวยๆเลยแล้วก็เริ่มกัดสีแล้วนะทองประกายแสดอันนี้นะคะเบาเลี้ยงนอกตู้นะแข็งแรงมากอันนี้ต้นละสามสิบห้าบาทนะคะสามสิบห้าบาท นี่ มีอยู่สองสามต้นนะคะทองประกายแสดสามสิบห้าบาทจะกัดสีแบบแดงๆอย่างนี้นะคะแล้วก็มีความป้ายนะคะนี่ จะป้ายเขียวๆแบบนี้นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะ เมืองสองแควนะคะเมืองสองแควก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือแบบ เหลืองมาแล้วอ่ะทุกคนคือสวยมากนะคะเมืองสองแคว อันนี้ก็สามสิบห้าบาทนะคะสามสิบห้าบาทถ้าใครรับสามต้นนี้เอาไปเลยร้อยเดียวนะคะ สามต้นร้อยเดียวนะคะสำหรับกระถางเล็กๆสามต้นนี้นะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในกระบะนี้กันบ้างนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ตัวที่เป็นด่างน้อยนะคะเดี๋ยวก็จะเป็นราคาที่น่ารักน่ารักลงมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับไก่สยามแล้วก็โวคาโน่นะคะเดี๋ยวเรามาดูไก่สยามก่อนละกันนะคะนี่ อย่างไก่สยามต้นนี้นะคะเขาก็จะมีสะกิดด่างมาแล้วนะคะทุกคนมองเห็นไหมเอ่ยมันจะเป็นเงาไฟเนาะ นี่นะคะ สะกิดด่างมาแล้วแบบนี้นี่เห็นไหมเอ่ย นี่แบบนี้นะคะอันนี้เบาแบ่งที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่สยาม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเอาไปเลี้ยงไล่แดดเอานะคะนี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเขาจะด่างมาทุกกระถางเลยนะนี่อันนี้ใบใหม่มาด่างแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่กระถางที่สอง สำหรับไก่สยามด่างน้อยนะคะมองเห็นไหมนี่จะประมาณนี้ เอาไปเลี้ยงไล่แดดดีๆนะคะบอกเลยว่าสวยมากหน้าเข้มเพราะว่าเขาชอบแดดเขาชอบแสงนะไก่สยามหน้าเข้มนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะต้นนี้ก็แบบสกิดด่างมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะนี่หลอดใหม่มาแล้วนะคะไก่สยามกระถางที่สาม หน้าเข้มๆนะคะ มาไก่สยามหน้าเข้มกระถางที่สี่ นี่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ใบใหม่ขึ้นมาแล้วเนาะ อันนี้ น้องยังไม่เปิดด่างมาเลยนะ ต้นนี้มาแบ่งที่ร้อยเดียวนะคะหนึ่งร้อยบาทกระถางเล็กนะคะไก่สยาม ต้นที่สี่นะคะ มาต้นที่ห้า สำหรับไก่สยามอันนี้คือต้นโตมากเลยนะทุกคนต้นโตมากเลยนะร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันเขาก็จะมีแบบ ด่างนิดด่างหน่อยมานะทุกคนมองเห็นความด่างไหมนี่นะคะ ด่างนิดด่างหน่อยมาเอาไปเลี้ยงไล่แดดบอกเลยว่าสวยแน่นอน นี่ความด่างเห็นไหมเอ่ย อันนี้คือไก่สยามต้นที่ห้านะคะร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทอันนี้คือเป็นหน้าเข้มนะคะด่างน้อยเนาะมาแบ่งปันกันในราคาเบาๆไปดูโวคาโน่นะคะ โวคาโน่ที่เป็นต้นด่างน้อยเหมือนกันนะคะอันนี้เห็นไหมทุกคนเขาก็จะด่างมาใบแรกด่างมาแล้วเนี่ย ใบที่สองนะคะก็เอาไปลุ้นเอานะเพิ่งจะมีสองใบเองไม่แน่ใบที่สามอาจจะด่างฮับๆมาก็ได้นะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ โวคาโน่โวคาโน่ด่างน้อยนะคะหนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่ง นะคะ มาต้นที่สอง ต้นที่สองนี่นะคะทุกคนเขาก็จะด่างน้อยๆมาแบบนี้นะคะ ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะต้นที่สองอ่ะเผื่ออยากจะแคปหน้าจอเนาะ มา โวคาโน่นะคะด่างน้อยต้นที่สามอันนี้ใบแรกนะด่างมาแล้ว ใบที่สองก็ด่างนี่นะคะใบที่สามก็ด่างอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะโวคาโน่ด่างน้อยต้นที่สามนะคะดู ให้จะให้ลุ้นใบใหม่นะไม่แน่นะใบนี้อาจจะฮาร์ปมาก็ได้ นะอันนี้ใบที่กระถางที่สามโวคาโน่ด่างน้อยนะคะมากระถางที่สี่และกระถางสุดท้ายนะคะ นี่ด่างมาทุกใบด่างมาทุกใบอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทหลอดใหม่มาแล้วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะให้ดู detail เขา ด่างแบบนี้นะคะด่างนิดด่างหน่อยแต่ก็ด่างสวยนะ คือวันนี้แสงมัน เบากลับมามืดอ่ะมันมืดมากเนาะ มันก็จะเป็นเงาเงามองไม่เห็นสักหน่อยนะคะ ชุดสุดท้ายเอาไงดีโอเคตอนนี้คือของหมดแล้วมีแค่นี้นะคะที่จะมาแบ่งทุกคนเดี๋ยวเบาจัดชุดดีไหม อ่ะมาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวขอจัดชุดนะคะ มาเบาขออนุญาตจัดหนึ่งชุดนะคะชุดพิเศษนะ เผื่อท่านไหนอยากจะได้อ่ะเป็นชุดนี้นะคะไก่สยามตัวนี้เบาแบ่งที่สามร้อยห้าสิบใช่ไหม อ่ะโอเคเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ ต้นนี้ เบาแบ่งที่สามร้อยใช่ไหมโวคาโน่อ่ะเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต้นนี้ แบ่งที่ สามร้อยเหมือนกันใช่ไหมคะทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลเก้าร้อยห้าสิบนะคะสามต้นนี้นะคะเก้าร้อยห้าสิบแต่ไม่ขายนะคะถ้าคุ้มๆกันไปเลยเจ็ดร้อยบาทได้มาสามต้นไก่สยามด่างสวยๆแบบนี้นะคะให้พิจารณา detail เขาซะก่อนนะคะทุกคนนี่ไม่เผือกนะไม่เผือกนะนี่ไก่สยามนะคะต้นนี้สามร้อยห้าสิบ ทศกัณฐ์หน้าทองดูความทองนะ อันนี้สามร้อยนะคะ แล้วก็โวคาโน่ต้นนี้นะคะ ดูความด่างสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้สามร้อย แต่จัดชุด สามกระถางนี้รวมกัน แบ่งที่เจ็ดร้อยบาท ค่าส่งสิบบาทนะคะ ทุกคน เจ็ดร้อยบาท ค่าส่งสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ รวมเป็นเจ็ดร้อยสิบบาทเองนะคะ ทุกคนคุ้มมากนะคะสำหรับชุดนี้ มีชุดเดียวนะคะ เบาแบ่งให้ชุดเดียวนะ ถ้าใครทันก็ใครไวใครได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ อยากจะแบ่งให้ทุกคนไปเลี้ยงกันนะคะ โอเคเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ชุดไหนต้นไหนก็สะดวกที่สุดเลยนะคะ ก็คือแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไลน์มานะคะ เดี๋ยวเบาจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ แจ้งค่าขนส่งนิดนึงนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ค่าส่ง สิบ บาทตลอดการเดินทางเลยนะคะ ค่าส่ง สิบ บาทตลอดการเดินทางเลยเนาะ นี่จะรับกี่ต้นก็ สิบ บาทนะคะ เราส่งเป็นปน อี เอ็ม เอส นะคะ ทุกคน นี่หน้าสวยๆแบบนี้นะคะ ส่งเป็นปน อี เอ็ม เอส นะคะ รอบจะส่งก็วันอังคารนะคะ วันอังคารเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ